พบกับผม Toze Channel อีกครั้งหนึ่งครับกับ อร่อยล้ำเส้นล้ำเส้นเข้ามาในร้านไม่พอแล้วผมจะกินบะหมี่ด้วย <laughs> ล้ำที่เส้นอีกต่างหาก นะครับนี่ครับ นี่โอ้โหมาม่าเน้นๆเลยนะครับอยู่ที่ มาม่าสเตชั่นนะครับสาขามินิมอลเพชรเกษม98 บางแคนะครับ มีสั่งมาแล้วครับเป็นมาม่าหมูสับนะครับ ถามว่าทำไมต้องมาร้านโอ้โหอันนี้มันพิเศษกว่าทานเอง มันก็คือมันก็เติมได้อีกแบบนึงอ่ะแล้วก็มีผงอะไรเขาเรียกสำเร็จรูปใช่ป่ะแต่นี่คือเหมือนแบบว่าเขาทำให้สดๆเลยแล้วเราได้กิน ที่มันแตกต่างจากที่เราเคยกินมาเอางี้ดีกว่า ไส้กรอกดีครับไส้กรอกอร่อย เส้นนะครับ ล้ำเส้นล้ำที่เส้นเลยเนี่ยครับ ล้ำเส้นเข้ามาในร้านไม่พอ ล้ำที่เส้นด้วย อันนี้ครับไก่ทอดมาม่า ไก่ทอดของทางร้านมาม่านะ ร้อนๆเลยครับ ถ้าได้มาใหม่ๆนะ ย้ำว่าถ้าได้มาใหม่ๆ ถ้าทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงมันก็เย็นแล้วแหละ มันก็มาใหม่ๆเลยนี่ร้อนเลย สดมากๆ มีเครื่องปรุงด้วยนะครับถ้าอยากจะปรุง ยำหมูสับ ไก่ทอดอร่อยมาก ใช่ งับหมูสับ คือแบบกินกับทุกอย่างเนี่ยยังไม่มีอันไหนไม่อร่อยนะอร่อยทุกอันเลย ทุกอย่างจริงๆ ผมบอกเลยว่า ยิ่งใครอยู่แถวๆ ฝั่งธนหรือบางแคหรืออะไรอย่างนี้นะ โหคุณมองข้ามเขาไม่เคยมานี่คือมองข้ามร้านนี้ไปได้ยังไงถามจริง อร่อยอร่อย แต่ถ้าคนไม่ใช่ฝั่งนี้แล้วไปที่ไหนอีกมันมีลาดพร้าว เขาแบบ ต้องเรียกว่าอะไรประมาณบึงกลุ่มนู่นเลยอ่ะ ประมาณช่วงนั้นเลยครับ ถึงจะมีสิทธิ์หรือว่าเป็นหนึ่งก็จะเป็น RCA กำลังจะเปิดเนาะ ใช่ อร่อยอร่อยจริงครับ อันนี้ครับ ทรงเหมือนเกี๊ยวกรอบ เกี๊ยวกรอบแล้วมีเนื้อหมู หมูชิ้นๆเลยครับ โอ้เละหมดแล้ว ร่วนมากๆอันนี้ครับเหมือนหมูเด้ง โอ้ใช้ช้อนแล้วกันเนาะ ผมว่าถนัดกว่ามันสั่นไม่ค่อยได้อะ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวได้ หลากหลายมากๆบอกไว้ก่อน เนี่ยครับแต่ละกันแล้วยังไม่หมดเวลานะเดี๋ยวมีอีกช่วงหนึ่งเก็บไว้ช่วงหน้าช่วงนี้ ขอทานให้สะใจกว่านี้ก่อนเดี๋ยว เพราะว่าถือไปด้วย <laughs> มันไม่ค่อยถนัดเดี๋ยวขอนั่งกินแบบสบายๆช่วงนี้พักก่อนสักครู่หนึ่งครับ